Selamat datang ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเทศสมาชิกอันดับที่ 6 นั่นก็คือเนการาบรูไนดารุสซาลามค่ะ ประเทศบรูไนได้เข้าร่วมสมาชิกประชาคมอาเซียน ด้วยเหตุปัจจัย 2 ประการด้วยกัน จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
ประเทศบรูไนดารุสซาลามได้เข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 6 เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2527 การเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของประเทศบรูไนนั้น มีปัจจัยที่สนับสนุน ซึ่งอาจแยกได้เป็น 2 ประการคือ 1. ด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ แม้บรูไนจะเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ แต่เมื่อพิจารณาในแง่การพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้ว อาจกล่าวได้ว่า การที่บรูไนเข้าร่วมในสมาคมอาเซียน จะยังประโยชน์ให้แก่บรูไนเป็นอย่างมาก เพราะประเทศสมาชิกอื่นๆ มีความพร้อมในเรื่องเศรษฐกิจสูงกว่าบรูไน สำหรับในด้านการเมืองและความมั่นคงนั้น บรูไนมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่า หลักการเกี่ยวกับการไม่แทรกแซงกิจการภายในของอาเซียน จะเป็นเครื่องค้ำประกันเสถียรภาพของบรูไนจากการแทรกแซงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย และอินโดนีเซียได้ 2. ด้านสถานภาพในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ถือเป็นการยกฐานะของประเทศในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ